ส่วนตัวผมเห็นว่าเป็นเรื่องธรรมดาของการจัดตั้งรัฐบาลผสม ว่าจะต้องมีการพูดคุยมีการเจรจากันหลายรอบหลายวงมีทั้งเรื่องที่เห็นด้วยจบกันได้เรื่องที่เห็นต่างยังไม่จบ แต่ว่าในที่สุดนะวงเจรจาน่าจะทำให้ทุกอย่างได้ข้อยุติ และมันคงจะเป็นข้อยุติที่ไม่มีใครได้หรือเสียอะไรทั้งหมดที่จริงก่อนหน้าที่จะเลือกตั้งเสร็จผมหรือหลายๆคนก็ได้อธิบายภาพทำนองนี้
ค่ะ
ว่าใครจะร่วมกับใครจับกับใครมันต้องมาพูดมาคุยกันก่อน แล้วความชัดเจนมันจะเริ่มต้นจากว่าใครได้คะแนนเสียงมาเท่าไหร่จากการเลือกของประชาชน มันไม่ผิดจากที่เราเคยพูดกันไว้เลยครับดังนั้น ยังไม่มีอะไรน่าตกใจ แต่ถามว่าทำไมมันแลดูเข้มข้นแลดูมันมีรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมามากกว่าหลายๆครั้งก็เพราะว่าคราวนี้มันไม่เหมือนอดีตที่ผ่านมาในอดีตพรรคอันดับหนึ่งกับพรรคอันดับสองมักจะยืนอยู่คนละขั้วเมื่อยืนอยู่คนละขั้วพรรคอันดับหนึ่งเขาตั้งรัฐบาลก็ไม่มีพรรคอันดับสองจะไปรวมเอา3
ค่ะ
4 5มาเลยหรือถ้าอันดับหนึ่งเขาตั้งไม่ได้พรรคอันดับสองเขาตั้งก็จะไม่มีพรรคอันดับหนึ่งเป็นพรรคร่วมเหมือนกันแต่เที่ยวนี้พรรคอันดับหนึ่งอันดับสองยืนอยู่ฝ่ายเดียวกันและโดยกติกามันกำหนดว่าคุณต้องจับมือกันตั้งรัฐบาลให้ได้เท่านั้น
ค่ะ ค่ะ
จึงจะเกิดรัฐบาลประชาธิปไตยได้ยุติอำนาจของรัฐบาลสืบทอดรัฐประหารข้อตกลงต่างๆมันก็เพิ่มขึ้นมาในรายละเอียดซึ่งถ้ามองความจริงด้วยสายตาที่เป็นบวกก็จะพบว่าเขาทำกันได้เร็วมากแล้วนะเก้าอี้นายกจบแล้วเป็นคุณพิธาจากพรรคอันดับหนึ่งสัดส่วนครม.ก็เข้าใจว่าน่าจะลงตัวไปมากแล้วล่ะเพราะมีสื่อมวลชนบางค่ายเขาเอามาเปิดเผยผมก็ยังไม่มีเห็นพรรคไหนออกมาโต้แย้งอย่างเป็นทางการไอ้ที่ยังเห็นไม่ตรงกันเรื่องใหญ่เรื่องเดียวนะครับ
ค่ะ
คือเรื่องประธานสภาจบเรื่องนี้ทุกอย่างนิ่งเลยรอกกต.รับรอง แล้วก็เปิดสภาเลือกประธานสภาเลือกนายกรัฐมนตรีตามขั้นตอนกฎหมายจนไปถึงการทำหน้าที่
เมื่อเช้านี้คุณพิธาทวีตว่าเรื่องประธานสภาเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องเล็กเดี๋ยวก็ข้ามไปได้สำหรับคุณณัฐวุฒิเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กไหมคะสำหรับแต่ละพรรค
ผมขอใช้คำว่าเป็นเรื่องธรรมดาดีกว่าพูดให้เล็กเสียทีเดียวมันก็ไม่เล็กแน่ๆล่ะแต่ก็ไม่มีอะไรขัดกับคุณพิธานะครับคือมองว่าถึงที่สุดจะตกลงกันได้คราวนี้ที่กองเชียร์มีบทบาทมากหน่อยเพราะว่ามันเป็นยุคที่โซเชียลมีเดียมีอิทธิพลสูงก็เกิดอารมณ์ความรู้สึกสำคัญก็คือว่ามวยหลักอย่าซัดกันเองอย่าชกกันเองก็แล้วกันต้องให้วงเจรจานี่แหละครับเขาทำหน้าที่คือผมเสนอว่าพรรคหลักมันต้องคุยกันภายในโดยผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องซึ่งตกลงกันไว้เดิมนั่นแหละครับ ว่าตัวแทนเจรจาของแต่ละฝ่ายประกอบด้วยใครบ้างก็ว่ากันต่อ ส่วนผู้ที่ติดตามสถานการณ์อยู่ด้านข้างเนี่ย ถ้าเป็นไปได้พอมาถึงจุดนี้นะครับน่าจะหรี่เสียงลงได้บ้าง เหตุผลเพราะว่าสังคมเข้าใจแล้ว ว่าใครต้องการอะไรใครคิดแบบไหน เหลืออย่างเดียวที่สังคมไม่รู้คือจะจบยังไงถ้าต่างฝ่ายต่างช่วยกันเติมบางทีข้างในจบข้างนอกยังไม่จบอันไหนที่เราช่วยกันลดอุณหภูมิได้ ก็ต้องช่วยกันอย่างที่น้องถามผมเมื่อสักครู่นี้ ว่ามันมีข่าวสารอะไรอินไซต์มาจากวงเจรจาหรือไม่ ผมก็คิดว่าที่ถูกที่ควรคือผมไม่ควรพูด เนื่องจากว่าถ้ามันมีตัวละครข้างนอกพูดถึงเรื่องข้างในมากขึ้นมากขึ้น เดี๋ยวคนข้างในที่เขากำลังทำงานด้วยกันอยู่เขาก็ทำยากขึ้นมาอีก
ค่ะ
อะไรก็ตามนะครับที่มันกำลังเป็นอยู่เวลานี้อย่าได้ลืมเด็ดขาด ว่านี่ไม่ได้เป็นสถานการณ์ตั้งรัฐบาลโดยลำพังของฝ่ายประชาธิปไตยอีกข้างหนึ่งอ่ะ เขาก็จับตามองอยู่ผมจะชี้ให้เห็นแบบนี้ก็แล้วกันนะ นับตั้งแต่วันเลือกตั้งจนถึงวันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่เคยแถลงยอมรับความพ่ายแพ้นะครับท่านไม่เคยบอกว่าท่านเป็นนายกรักษาการท่านบอกว่าท่านยังเป็นนายกรัฐมนตรีและยังต้องทำงานทุกวันองคาพยพใดๆของท่านไม่ได้แสดงออกเลยนะครับว่าจะลดราวาศอก
อืม ค่ะ
ให้ฝ่ายประชาธิปไตยทำงานต่อไปง่ายๆ ดูที่สวที่พลเอกประวิตรเลือกมาให้พลเอกประยุทธ์ตั้งก็แล้วกัน
อืม
ว่าเขา
ค่ะ
มีท่าทีกันแบบไหน ดังนั้น สถานการณ์ตอนนี้ก็ถือว่าเดินเร็วแล้วนะแล้วยังมีเวลาให้คุยกันต่อทำความเข้าใจกันต่อได้แต่อย่าลืมสำนวนกำลังภายในว่าวิการยาวนานฝันยุ่งเหยิง
ค่ะ วิการยาวนานฝังยุ่งเหยิง
อย่าประมาทนะครับ ไอ้จังหวะที่ฝ่ายประชาธิปไตยกำลังนับ310 312 313กันอยู่เนี่ยทางโน้นเขาก็ทำคณิตศาสตร์การเมืองของเขาอยู่เหมือนกันนะวันนี้พรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยมี312สสขาดอีก64ที่นั่ง
ค่ะ
จะได้376ถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขาดสวครับ64เพราะสสไปเอาเข้ามาไม่ได้แล้วนี่ มันจบแค่นี้แหละสสเนี่ยในขณะที่ฝ่ายสืบทอดอำนาจเนี่ยครับเขาก็มีอยู่
อืม ค่ะ
188เมื่อเขามี188เนี่ยเขาก็ขาดแค่สสอีก62ที่นั่งเหมือนกันนะครับ ถ้าคนเขามีกล้วยมากๆเขามีอำนาจมากๆแล้วเขามีความดื้อรั้นมากๆใบหน้าอดทนมากๆ60กว่าสส
อืม
ด้วยความเคารพนะครับ ผมไม่เชื่อว่าพรรคไหนจะมีของแท้
ค่ะ
100% ความเชื่อของผมอยู่บนโลกของความเป็นจริงผมว่าของแท้กับของปลอมมันปนกันอยู่ทุกพรรคพรรคอันดับหนึ่งได้
ค่ะ
151พรรคอันดับสองได้141คุณอย่าคิดว่ากล้วยง้างไม่ไปเขายังเห็นว่าเราตั้งรัฐบาลยังไม่จบไงเขายังมีพื้นที่ในการดิ้นคือแกดื้อนะครับหาช่องที่จะพลิกเกมอยู่ตลอดเวลาที่ผมพูดเนี่ยไม่ได้หมายความว่าขณะนี้แบกกล้วยมาจ่ายกันแล้วไม่ใช่นะ
อืม
แต่ชี้ให้เห็นว่าสัญญาณแบบนี้มันประมาทไม่ได้เพราะตัวเลขมันดันไปใกล้เคียงกันเอาไปไหนเอาเพื่อให้ได้250เขาเอาเท่านี้
ค่ะ ค่ะ อืม
เขาก็ไปต่อได้นะเขาบอกเขาไม่ใช่รัฐบาลเสียงข้างน้อยจะว่าไงเขาเพราะทางสวเขาพร้อมยกทั้งวันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ให้ทางฝากพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรี
โอ้โฮ ค่ะขอบคุณคุณณัฐวุฒิมากเลยค่ะท่ามกลางการถกเถียงมากมายแต่ว่าเสียงอันนี้เนี่ยเป็นเสียงที่พลอยเพิ่งมานั่งคิดคณิตศาสตร์จริงๆว่าทางนู้นเนี่ยต้องการเท่าไหร่เนาะ จิตใจของกองเชียร์ที่เชียร์เพื่อไทยเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่ายอมไม่ได้หรือเปล่ามองเรื่องนี้ว่ายังไงคะ
ผมว่าถ้าพูดกันชัดๆเนี่ยมันไม่ได้มีแต่กองเชียร์เพื่อไทยที่รู้สึกอย่างนั้นนะครับถ้าไปดู
ค่ะ
ปฏิกิริยาดูวิธีคิดในสังคมออนไลน์เนี่ยกองเชียร์พรรคก้าวไกลก็มีจำนวนหนึ่งอะเสนอให้ถอนตัวมาเป็นฝ่ายค้านเหมือนกัน และก็พูดทำนองเดียวกันนี่แหละว่าเพื่อไทยไม่มีก้าวไกลก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้ดังนั้น
อา คิดยังไงคะ
เรื่องนี้ ครับเรื่องนี้ก็ขอให้ทุกฝ่ายรับรู้และก็ตระหนักไว้แล้วกันว่ากองเชียร์ฝ่ายตัวเองเนี่ยก็มีกลุ่มก้อนที่เขามีความคิดเช่นนี้แต่ผมเชื่อว่าจะไม่ใช่ความคิดกระแสหลักของทั้งสองฝ่ายและผมยังเชื่อต่อไปว่ากลุ่มที่เป็นกรรมการบริหารที่เขาเป็นแกนนำพรรคเขาคิดอีกแบบหนึ่งก็คือถ้าจะถอยเนี่ยมันต้องถอยหลังมาพิงกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่ถอยหลังออกจากกันเพราะถ้าถอยหลังออกจากกันไอ้เกมคณิตศาสตร์การเมืองที่ผมว่ามันจะมาทันทีคือคุณพลอยอย่าลืมนะ คราวที่แล้ว
ค่ะ
สสฝ่ายค้าน ที่เขาตกไปเป็นงูเห่าได้หลายสิบที่นั่งนะครับทำไมเขาจะไม่คิดใช้แผนประทุษกรรมเดิมและคราวนี้ หากว่า จำเป็นจะต้องทำเสียตั้งแต่ต้นมือคือเอามันซะยุคนี้แหละ ตอนที่เขากำลังตั้งรัฐบาลอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนะครับเดิมพันมันล่อใจไม่น้อยนะครับคราวที่แล้วเนี่ยมันเพียงแค่มาเติมให้เสียงรัฐบาลมากขึ้นรักษาเสถียรภาพแต่คราวนี้เดิมพันคือใครมาเนี่ยมาเพื่อช่วยคนแจกกล้วยเป็นรัฐบาลเลยข้อเสนอ
อืม
มันย่อมเพิ่มน้ำหนักเป็นธรรมดาผมไม่ได้มีความสุขนะครับที่นั่งวิเคราะห์เรื่องพวกนี้เพราะผมเห็นว่ามันเป็นเรื่องอัปยศแต่การเมืองประเทศไทยวันนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้ดังนั้น
ค่ะ ค่ะ
อย่าปล่อยวิการให้ยาวนานเกินไป เราเป็นความหวังของประชาชน แต่ในขณะเดียวกันก็อาจถูกมองเป็นภัยคุกคามของคนบางกลุ่มได้ดังนั้นจะบอกว่า ตรงไหนคือสถานีปลอดภัยไม่อะครับความปลอดภัยของรัฐบาลเลือกตั้งที่จะไม่ถูกเกมบนดินใต้ดินเกมสมคบคิดมาเล่นงาน ก็ต่อเมื่อบ้านเมืองเป็นประชาธิปไตยจริงๆ อันนั้นถึงจะมีหลักประกันของความปลอดภัยอยู่บ้างโลกใบที่ผมอยู่และผ่านมาเนี่ยมันเจ็บปวด มันสูญเสีย มันเป็นโลกที่ ถูกกดขี่ถูกดูถูกเหยียดหยาม ถูกย่ำยีมายาวนานถ้าเราช่วยกัน ทำให้โลกใบนี้มันเบียดขับอำนาจนอกระบบเบียดขับอำนาจเผด็จการออกไปได้ผมว่าเราช่วยกันตรงนี้ก่อนไม่รู้ว่าจะช่วยให้ กองเชียร์ของทุกฝ่าย ใจเย็นลงได้หรือเปล่า แต่อย่างน้อยที่สุดให้ท่านเชื่อได้อย่างหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใจเย็นแล้ว ผมก็ส่งใจไปถึงท่าน หรือถ้าท่านใจร้อนอยู่ ผมก็จะไม่ถอนใจ ไปจากทุกท่านเด็ดขาดเพราะเราคือพี่น้องกัน